สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผม มาเฮ็ดบุญนะครับ พระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อจินดา วัดป่านาคูนนะครับ ผมที่อำเภอบ้านผือนี่แหละครับ นะครับ แต่ผมได้มาเฮ็ดโรงทานนะครับ ทางมุ่นก็จะเป็นทาง เต้าหู้นะครับ เต้าหู้แล้วก็ปาท่องโก๋ ไม่ปาท่องหู้ตำบักหุ่งปาท่องโก๋ ทางนี้ก็คือ นี่ข้าวจี่ครับข้าวจี่ นะครับ มากินน้ำกันพี่น้องมากินน้ำกันเฮ็ดบุญเฮ็ดทานน้ำกันพี่น้อง อ้าวได้แล้วครับได้แล้วนี่ได้แล้วเด้อได้แล้วเด้อ เด้อเด้อเด้อ ปึ๊บ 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 ใกล้ละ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 นะครับ มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานน้ำกันครับ
ที่พรเลย
นะครับ หยิบเลยครับผม หยิบเลยครับหยิบเลยครับ บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องบ่ธรรมดาครับบ่ธรรมดา หน้าแดงหมดแล้ว หน้าแดงหมดแล้ว สายบุญสายบุญสายบุญ เอาบุญมาฝากพี่น้องผมครับทุกคนทุกคนเด้อ นี่นี่ ไปไป
ปิดฝาให้หน่อย
อ่ะ ฝากพี่น้องนะครับ <coughs> เอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่ไปก่อนละ เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ เดี๋ยวบุญนำกันหลายๆ ครับผม